คนนี้ชื่อว่า Tung xeng jaa ใครวะ เฮ้ย เอาเข้ามา จะมาเห่าอะไรตอนอัดเสียงเนี่ย โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่อง เฮ้ย อย่าขี้นะ อย่าขี้ โอเคฮะ ทุกคนก็มีสิ่งที่กลัวอยู่แล้วใช่ไหมฮะ บางคนก็กลัวเข็มฉีดยา บางคนก็กลัวผัก บางคนก็กลัวอย่างอื่น เช่นแมลง ซึ่งสิ่งที่ผมกลัวที่สุดก็คือ ปลวก ทำไมถึงผมกลัวเหรอ ผมจะเล่าให้ฟังนี่แหละ ย้อนไปเมื่อผมประมาณตอนเด็กๆ ผมมีปมกับปลวกอย่างหนึ่ง คือบ้านผมเนี่ย พื้นมันจะเป็นไม้ ไม้อะไรไม่รู้อะ แล้วทีนี้ใช่ไหม ผมก็อยู่มานานมากบ้านหลังเนี้ย ประมาณ 10 กว่าปีได้ใช่ไหม ตอนเด็กๆอะ แบบเด็กเด็กเด็กชิบหายอะ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก เพราะว่าพื้นมันก็เป็นปกติของมัน แต่เมื่อเข้าสู่ผมประมาณ ป.ปลาย เออ เรียก ป.ปลายแล้วกัน พื้นประมาณหลังๆบ้านผมอะ มันเริ่มมีรูเรื่อยๆ มันเริ่มผุ แล้วบางทีอะมันจะมีตัวปลวกออกมาให้ผมเห็นใช่ไหม ตอนแรกผมก็ไม่อะไรหรอก เพราะว่ามันตัวนิดเดียว เออ ออกมานิดเดียวเอง แต่พอผ่านไปนานๆนั่นแหละ ความแย่มาเยือนผมเลย มันทำให้ผมจดจำไปตลอดชีวิตว่าสิ่งมีชีวิตอันนี้มันไม่ควรเกิดมาบนโลก ตอนนั้นผมนั่งเล่นอยู่หลังบ้าน และอยู่ดีๆ ปลวกมันก็ผุดออกมา เป็นสิบ ไม่ดิ แม่งเป็นร้อยอะ เป็นร้อยอะ แบบโคตรเยอะอะ เยอะ เยอะชิบหาย ตอนนั้นผมสตันเลย แล้วผมก็กลัวปลวกมาตลอดจนถึงตอนนี้ มันเป็นสัตว์ที่ผมไม่ชอบเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะว่ามันทั้งน่าเกลียด มันทั้งน่ากลัว ทั้งอยู่รวมเป็นฝูง ทั้ง ผมหมดคำจะพูดอะ แล้วสมัยก่อนพื้นบ้านผมก็เป็นไม้ใช่ไหมที่ผมพูดไป แม่งก็เต็มบ้านเลยฮะ พื้นข้างล่างก็แบบปลวกเยอะมาก ซึ่งตอนนี้บ้านผมก็ได้ทำบ้านใหม่เรียบร้อย ผมก็เลยกำจัดปลวกออกไปได้หมดเรียบร้อย บ้านผมก็อยู่อย่างมีความสุข ผมก็อยู่อย่างมีความสุข ทุกอย่าง happy ending สำหรับวันนี้ก็มาบ่นแค่นี้แหละครับ แต่ห้ามเอามาใกล้ผมเด็ดขาดเลยนะ ผมต่อยจริงด้วย เอาปลวกมาใกล้ๆอะ งั้นสำหรับวันนี้เจอกันครับ บ๊ายบาย แตงแตงแตงลูก ไปช่วยแม่ฉีดปลวกหน่อย
ไม่เอา ไม่ไป
เร็วๆๆๆ ไปเร็ว ไปเร็ว ไป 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 บอกให้